คือตอนนี้ผมมั่นใจมากว่าคดีคืบหน้าอย่างมากเพราะว่ามีพยานกลับใจหลายคน ที่ให้การเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ และผมอยากจะเรียนฝากวิงวอนตอนนี้เลยว่า พยานคนใดก็ตามที่คิดจะเปลี่ยนใจต้องเปลี่ยนตอนนี้ ถ้าไม่อยากเป็นจำเลยร่วม เพราะว่าจำเลยร่วมในคดีนี้ถ้าเกิดมีความผิดจริงเนี่ยจะมีผู้สนับสนุนจำนวนมาก แล้วก็อาจจะทำให้หลายคนเนี่ยที่คิดว่าเป็นพยานโดยไม่ตั้งใจหรือสมรู้ร่วมคิดโดยไม่ตั้งใจเนี่ยนะครับกลายเป็นจำเลยได้แต่เวลาตอนนี้ถ้าท่านกลับใจและรีบมาเป็นพยานท่านมีสิทธิ์ได้รับการคุ้มครองในฐานะพยาน และสามารถได้รับการคุ้มครองความปลอดภัยหากพยานคนนั้น เป็นผู้ที่กำข้อมูลที่สำคัญ ของเหตุการณ์ครั้งนี้เราก็หวังว่าทุกคนจะช่วยกันทำให้คืนความเป็นธรรมให้กับน้องแตงโมในฐานะเป็นลูกรังสิตของพวกเราครับ
อย่างพยานที่กลับใจสาเหตุส่วนใหญ่เขากลับใจเพราะอะไร
ส่วนใหญ่เท่าที่ผมสังเกตดูก็คือไม่อยากเป็นจำเลย แล้วก็อยากให้ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าถูกบีบมา ให้เป็นพยานที่ไม่ได้พูดความจริงก่อนหน้านี้ แล้วเขาก็คิดว่าเขาไม่อยากเป็นจำเลยเขาอยากเป็นพยาน และบางส่วนก็ถูกกระแสสังคมกดดันมาก และต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจหลายคนมาให้การมากขึ้นครับตอนนี้
อาจารย์ครับอย่างล่าสุดที่ออกมา เล็กๆอะครับคนก็ซูมเมฆก็เลยถามว่ามันมีคนเกี่ยวข้องขนาดที่
ผมพูดว่าคดีไหนครับผมไม่ได้พูดว่าคดีแตงโมสักนิดผมพูดว่าเป็นตัวอย่างคดีหนึ่งที่เขาทำการสืบสวนสอบสวนผ่านเครือข่ายโทรศัพท์และการพูดคุยนั่นแหละครับคือพวกจำเลยในคดีใหญ่คดีหนึ่ง อันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็น แล้วก็
ซึ่งไม่เกี่ยวกับผังที่
ผมไม่ได้บอกว่าเป็นคดีไหน จะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็อีกเรื่องหนึ่งครับแต่ว่ามันเป็นคดีหนึ่งที่เขาใช้วิธีการสืบสวนสอบสวนผ่านโทรศัพท์เราจึงเห็นเครือข่าย อันนี้แต่ว่าคดีนี้ก็ไม่แพ้กันเพราะว่ามีคนเกี่ยวข้องอาจจะมากกว่า200คนครับ
ต้องเกี่ยวข้องที่อาจารย์หมายถึงนี่คือเกี่ยว
ไปช่วยกันปกป้องคดี เป็นเครือข่ายปกปิดความลับ ปกป้องคดี ทำให้ ความผิดกลายเป็นความถูกทำให้ความผิดธรรมชาติกลายเป็นเรื่องปกติ พวกนี้แหละครับเป็นส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งนั้นครับ
อย่างเมื่อวานที่อาจารย์บอกว่าเหมือนบาดแผลเหมือนรอยโดนเหล็กแทงอะไรเงี้ยส่วนอาจารย์มองยังไง
คือในทัศนะผมเนี่ยบาดแผลเป็นยังไงก็เปลี่ยนไม่ได้แล้ว นะครับบาดแผลที่ชัดที่สุดเนี่ยคือขาขวาด้านในซึ่งบัดนี้ยังไม่มีใครตอบได้ว่าเกิดจากอะไรเป็นบาดแผลเรียบลึกยาว ไม่สามารถจะเป็นใบพัดเรือได้ตามคำพิพากษาศาลอาญาที่ยกฟ้องตำรวจ 21 คนฟ้องคุณอัจฉริยะในข้อหาหมิ่นประมาท แต่มีบาดแผลที่เราเริ่มสังเกตว่าอาจจะหาคำตอบไม่ได้มากกว่านั้นก็คือข้อพับเข่า ข้างขวาและข้างซ้าย โดยเฉพาะข้อพับเข่าด้านขวาเนี่ยมีไขมันออกมาด้วย ซึ่งผมได้คุยกับคุณหญิงหมอพรทิพย์ก็เห็นตรงกันว่า ต้องบาดลึกเข้าไปไม่สามารถจะถูกอธิบายด้วยใบพัดเรือได้เลยในแผลที่เกิดขึ้นทั้งหมดประกอบกัน และน่าจะเป็นบาดแผลที่เย็บแล้วก็ยังเห็นเป็นรูครับ อันนี้ที่ทำให้เรารู้สึกติดใจว่าอาจจะเป็นเรื่อง ที่น้องแตงโมถูกทำร้าย ก่อนจะเสียชีวิต ครับ
อาจารย์ค่ะอย่างล่าสุดทางคุณอัจฉริยะเนาะก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ว่าอยากจะเรียกร้องให้เบิร์ดเนี่ยออกมาให้ข้อมูล ซึ่งเบิร์ดเองล่าสุดก็ได้มีการโพสต์แล้วว่า ยินดีที่จะให้ข้อมูลกับทาง DSI แต่ทีเนี้ยทาง DSI ยังไม่ได้มีการติดต่อคุณเบิร์ดไปเลย
ที่จริงคุณ เลยครับ และมีหลายคนที่เป็นพยานเนี่ยในรอบ 2-3 วันมาเนี้ยเดินทางไปหา DSI นัดหมายเข้าไปเองโดยไม่มีหมายเรียกหรือขอการสนับสนุนนะครับเดินเข้าไปด้วยตัวเองครับแสดงความกล้าหาญ ไปได้เลยครับไม่ต้องรอหมายหรือว่ารอหนังสือใดๆ ในเมื่อเรารู้เหตุการณ์แล้วเราช่วยกันขนาดผมไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคุณแตงโมในฐานะ ญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดเลยผมเนี่ยห่างมามากเลยนะครับยังรู้สึกสะท้อนใจเลยว่า ทำไมแค่โทรศัพท์เครื่องที่2เนี่ยผมต้องมารู้เองผ่านการวิเคราะห์ ทำไมไม่มีคนใกล้ชิดบอกอะไรผมเลย ทั้งๆที่คนใกล้ชิดเหล่านั้นช่วยพวกเราได้นะครับวันนี้อยากจะให้คนที่ใกล้ชิดทั้งหมดเนี่ย ในเมื่อพวกเราแม้จะไม่เกี่ยวข้องหรือรู้จักน้องโมแบบห่างๆนี่นะครับเรายังออกมาเสียสละทำงานในเรื่องนี้ ทำไมคนใกล้ชิดไม่ช่วยกันออกมาในเวลานี้ครับ ต้องช่วยเรามากกว่านี้ครับจะทำให้เรามีพลังในการแสวงหาความจริงมากขึ้นไม่ใช่เงียบกันหมด อันนี้รู้สึกสงสารน้องโมมากขึ้นก็ตรงนี้แหละครับ
อาจารย์คิดว่ากระบวนการตอนนี้อะไรมันจะเติมเต็มให้ครบ100%มันยังขาดตรงไหน
นี่ ต้องรีบมาครับในทุกประเด็นอะไรก็ตามที่อยากจะบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย ทุกคนจะต้องช่วยกันครับไม่ใช่นิ่งเงียบความเงียบไม่สามารถแก้ความเท็จได้ แต่การพูดความจริงเท่านั้นถึงจะขจัดความเท็จได้ครับ
อาจารย์อย่างที่อาจารย์ปานเทพอาจารย์คุณอัจฉริยะได้บอกว่าเบิร์ดเองรู้จักกับคนบนเรือทุกคน
จริง
อันนี้คืออาจารย์
คือผมไม่รู้รู้จักทุกคนไหมแต่ผมรู้ว่ารู้จักบางคนแน่ๆนะครับดังนั้นเนี่ยเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น โดยส่วนตัวผมจากคำสัมภาษณ์ของคุณบีม ที่สัมภาษณ์คุณกระติกก็ดีรวมถึงโปรไฟล์ในโทรศัพท์น้องแตงโมก็ดีรวมถึงพฤติการวิธีการถ่ายรูปของน้องแตงโมก็ดีสอดรับกันไปหมดว่าน้องแตงโมเชื่อว่าตัวเองมารับงานรีวิวเรือเพื่อให้ปล่อยเช่า อันนี้จาก3หลักฐานเนี่ยชัดเจนว่าเป็นอย่างนั้นแม้กระทั่งชุดที่เตรียมรองเท้าที่เตรียมเนี่ยคือเตรียมมาถ่ายรูป ไม่ได้ไปทำอย่างอื่นแต่ผมเชื่อว่าน้องแตงโมไม่รู้ว่าจะมี เหตุอื่นที่ทำให้เขาเนี่ย จะต้อง มาสู่กระบวนการที่เขาไม่ต้องการจะทำแล้วก็เสียชีวิตในท้ายที่สุด แล้วก็เรื่องราวทั้งหมดมันถูกจับโกหกได้โดยเฉพาะการอ้างว่าน้องแตงโมยังไม่ได้ปัสสาวะที่ครัวตานิด จึงทำให้ปวดปัสสาวะมากกว่าคนอื่น เชิงสิ้นเชิงและแสดงให้เห็นว่าคุณกระติกน่าจะโกหกเป็นคนแรกๆเลยครับ
อืมแต่อันนี้คือ
และน่าจะรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ถ้า ซึ่งคุณกระติกไม่ได้มีติดต่ออะไรมาใช่ไหมครับ
คุณกระติกไม่เคยติดต่ออยู่แล้วครับก็เห็นแต่โพสต์เรื่องกินหรูอยู่ดีนะครับอยู่ตลอดเวลา ครับไม่เคยติดต่อมาครับ
จริงๆทางเราอยากคุยกับคุณกระติกนะเพราะเขาเป็นทีมงานสำคัญ
เราอยากคุยทุกคนนะครับเพื่อแสวงหาความจริงร่วมกัน
อืม
ถ้ามันไม่จริงในสิ่งที่ประชาชนสงสัย เขาสามารถเดินทางมาที่บ้านพระอาทิตย์ได้นะครับ
อืม
เราเนี่ยไม่ได้เป็นคู่กรณีกับเขาเลย เราอยากได้ความจริงถ้าคิดว่าสังคมเข้าใจผิดเขาต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจมาที่บ้านพระอาทิตย์เราก็ต้อนรับครับ
อืม
ยินดีครับ
อืม
หรือจะไปให้การกับกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ได้ครับ
แสดงว่าอาจารย์บอกว่า
แต่เราต้องการความจริง
ถ้าไม่รีบเข้ามาให้ข้อมูลหลังจากนี้ไปคุณอาจตกเป็นจำเลย
เอาแน่นอนครับ ผมอยากจะบอกให้ฟังว่า ขบวนการสมรู้ร่วมคิดถ้ามันเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นทุกระดับใครที่เกี่ยวข้องก็จะต้อง มีความเสี่ยงในการถูกดำเนินคดีทั้งนั้นครับ
อาจารย์ค่ะแล้วอย่างนี้ตอนนี้
โอเค
DSI ได้มีการมาเรียกข้อมูลเพิ่มเติมไหมคะว่าตอนนี้เรายังเหลืออีกกี่ปากที่จะต้องเข้ามาให้
โอ้อีกเยอะครับอีกหลายปากผมว่าพฤษภาน่าจะเสร็จครับ
อาจารย์คะอย่างร้านนวดอันนี้นะคะจะต้องขึ้นกับทางของดีไอไหมคะ
ทุกคนที่เกี่ยวข้องในท้ายสุดก็ต้องมีการสืบสวนสอบสวนทั้งหมดนะครับแต่ผมว่าประมาณเมษาน่าจะมีบางคดีเนี่ยเพิ่มขึ้นมา เมื่อเมษายนนะครับ
อืม
ที่ไม่ต้องขอคณะกรรมการพิเศษเพราะมีการกระทำความผิดตามบัญชีแนบท้ายที่ให้อำนาจกรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินคดีความได้เลย
อืม
เชื่อว่ามีแน่ๆครับ
อันนี้คือเกี่ยวกับแตงโม
เกี่ยวกับคดีคุณแตงโมนี่แหละครับ
อืม
ก็เดี๋ยวจะรู้ทั้งหมดครับเร็วๆนี้ครับเมษาต้องรู้แน่นอนครับ
อืม
แค่วันนี้ก็รู้มากขึ้นแล้ว แค่วันนี้หลังจากไปสำรวจก็รู้มากขึ้นแล้วนะครับ ว่าพื้นที่ตกน้ำเป็นอย่างไร ใต้น้ำเป็นอย่างไรมีเหตุอันทำให้เกิดบาดแผลได้จริงหรือไม่ตอนแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
อืมทุกวันนี้อาจารย์ยังท้ออยู่ไหมครับเพราะหลายคนยังโทษนะครับยังด้อยค่าว่าออกมามันไม่มี
ก็เราไม่เคยมีคำว่าท้อเพราะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง แต่เราจะท้อถ้าเราไม่ได้ทำ ผมเชื่อว่าชัยชนะของเราคือได้ทำได้ลงมือทำแล้วไม่มีอะไรติดค้างในสิ่งที่สงสัย คนที่ติดค้างเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ด้อยค่าพวกเรามากกว่าเพราะคุณไม่ได้ทำอะไรเลยที่ทำให้ความจริงมันปรากฏเราแค่ต้องการความจริงให้ปรากฏเท่านั้นครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ
อาจารย์แป๊บนึงค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ